ให้รวยให้รวย
ผมช่วยในอ้อยพลุนะ
นะโอ้ยไงเนาะแต่เรา
เอาเนาะอืม
มัวสวดข้ามปีที่บ่นี่ เออมัวแต่ติด
<laughs>
นี่ยายอยากมาจงที่สามเอส
ปลุกพอเด้อ นะติดปลุกพอเด้อติด
ลวกเป็นเดือนหมด
ติดปลุกติดตะไลนี่ไงนะโอ้ย
យកโรงเรียนกี่ให้มองเนาะ
นะ
มา
เด้อ
มา
บ่มันสวดข้ามปีนี่แต่เด้อสวดข้ามปีสอง่
นี
อืม
ช่างโมเลย เนี่ย ตอนคืน
อมกุเจ็ดสง่าอมกุเจ้าพญาเงินอมกุอ่อนพญาทอนอันเจงกรูช่วย แดดเนี่ยยันหลักเอาที่บ่อยสมาลำยางลำเนียงกลางหินทรในก็ไม่ปีจำได้จำสมาเยงเลยอมสตีสบาฮะ อืม
ก้ม
สิบสองล้านหรือสามสิบล้าน
ก้มครับก้ม
โอ้สามสิบล้านปู่ให้สามสิบล้านเลย
พุทธบันดาลธรรมบันดาลสังฆบันดาลพรหมาบันดาลเทวาบันดาลอินทราบันดาลฤาษีบันดาลปู่เจ้ากาดำบันดาลบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลเงินบันดาลทองให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะจังงังโอมประสิทธิเม อ่า
อ่าเอานี่ลูก นี่ลูกเอา กันนะแบบมุกมาเนี่ยตเราจะเม็ดเยอะๆก็จะรอละ
นะ ผมจ้ะ
อืม
เนี่ย
รวยอาสบายนู่นเยอะมีมีโชคมีเรียบอืมก็รางวัลโนนได้เห็นยตุกเบา
เออจอ
อืม
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
อ่าบานเลย
ครับดีรอจะนับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะลำลา
ใช่ไหม
นะ
กันไปครับ
หืม
อ่า
แล้วลูกติด
เดี๋ยวขออนุญาตหยุดติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้เด้อในโอกาสหน้าเดี๋ยวจะอ่ะ ขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะ
เอา
หยุดติการไลฟ์สดนะครับโชว์เรื่อยๆนะครับแชร์ด้วยเด้อนะครับคุณผู้ชมเนาะ
บ้านตองกลางบ้านตองตึกนี่นี่ของ
อ่า
ไอ้ยะ
แท้
สาธุสาธุ
อันนี้แม่ลูกเลย
อืม
ของโฆษณาเลย
เออ
ลูกน้อง
ใบพลูใบพลูเงินล้าน
จันติ
ทางจัน
ใบพลูเงินล้านงวดประจำ
ไปจัน
วันที่สามสิบ
จับเอาเฮ้ย
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหก
นี่นะบ้านตาเชนี่
น่า
สิบสี่นะครับ
นี่
บ้านประมาณ
แต่แต่
จารภาพโม
อ่ะ
สามร้อย
ยวนลู
ไปรวย
ไงยะ
สามร้อย
ลู ใบตัวบ่
พี่ตู้
เฮ้ยพันธบาทใบตัว
ที่บ้านเจองวดนู่นครูมันมาได้ได้ครูงวด
ได้หลายงวดบ่
ไม่นี่มันรู้
งวดนี้ให้ตีชนะ
เออมันรู้เนี่ย
งวดนี้ติดเนี่ย
ชนะ
วันนี้บ้านดอกใบรวยไหมนะ
จ้า
เออ
นายก
ลูเออสลา
สวยมากเลย
ยายบาน ฮะ
ทึบเหมยทึบเหมย
มูนเรเขา
ใจเย็นเด้อเอออีกนิดเดียวเองจะหมดละ เดี๋ยวไหม จ้ะ
อันนุ่มเจาะไว้น้องเบอร์เงี้ยจะบานกูจะ
ฮะ
บานนุ่มเจาะไว้น้องเบอร์เงี้ยจะเนี่ย
เออ
เออไหนนั่นนั่น
มันจะมีถุงนึงน่ะถุง ลูกเขียวๆยาวๆนะ
จับวัดเลยเนี่ย เหี่ยว เออ
ละแต่เพลนะ อืม
แม่ยายเคยสยองย่างเฮ้ยนี่กลา เดี๋ยวอยากไปเจอ โหบดิโง่เนี่ย
คนตัวยังกับเอมไหมนะ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง